สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้งนะครับ นี่คือ EP 4 นะครับ เป็นคลิปที่ 4 ของวันนี้ ก็จะเป็นส่วนของ ทีเด็ดการทายสกอร์สูงต่ำนะ ซึ่งเพิ่งจะมาลงใหม่นะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบลงทุนในเรื่องของการทายสกอร์นะครับ ซึ่ง rate มาตรฐานผมตั้งไว้ที่2ลูกครึ่งใน 90 นาทีนะ ส่วนใครเนี่ยจะนำไปลงทุนเนี่ยก็ไป adapt กันตามชอบนะ ถ้าชอบสกอร์สูงกว่านี้ได้ตังค์ดีขึ้นก็แล้วแต่นะครับ ผมตั้งมาตรฐานที่2ลูกครึ่งต่อเกมนะ ก็ EP 4 นี้ 2 คู่ที่ผมชอบนะ ตัวผมชอบเลยในวันนี้ ก็คือซังเปาลีกับชาเก้ แล้วก็โคเปนเฮเกนกับมิทิแลนด์ เป็นการทายสกอร์ที่ผมจะลงทุน2ตัวนี้เท่านั้น คืนนี้ คู่แรก ซังเปาลีกับชาเก้ในศึกเดโพคาแข่งขันกันตอนเที่ยงคืน ซังเปาลี rate ต่อปกติ ก็คือครึ่งควบลูก ซังเปาลีกับชาเก้เนี่ยนะ ถ้าเราดูผลงานของพวกเขาแยกกันดูเลยนะ ปรากฏว่าซังเปาลีในช่วง 5-6 เกมหลัง หรือแม้กระทั่งชาเก้ด้วยเหมือนกันเลยรวบเลยทีเดียว 5-6 เกมหลัง จบด้วยการสกอร์สูงทั้งคู่ ซังเปาลีเนี่ยสกอร์สูงเพราะเป็นทีมยิงเยอะ ชนะขาดชนะเยอะยิงคู่แข่งเยอะ ก็เลยมักจบด้วยสกอร์สูง ในขณะที่ชาเก้มักจบด้วยสกอร์สูงเช่นเดียวกัน แต่จบเพราะว่าโดนยิงเยอะนึกออกไหมแพ้เยอะแพ้ขาดอ่ะสองทีมนี้ก็เลยมีผลการทายสกอร์สูงบ่อยมาก และการเจอกัน3ครั้งหลังสุดก็จบด้วยสกอร์สูงทั้งหมดอีกด้วย เพราะฉะนั้นซังเปาลีกับชาเก้ผมจะทายสกอร์สูงของเกมคู่นี้ครับนะกดสกอร์สูงทายสกอร์สูงนะ คู่ต่อมาเป็นโคเปนเฮเกนกับมิทิแลนด์ในเดนมาร์กครับ แน่นอน2ทีมนี้คือ2ทีมใหญ่2ทีมมีชื่อของเดนมาร์ก เวลา2ทีมเนี้ยไปเล่นปกติกับคู่แข่งทีมอื่นๆเนี่ยผลการแข่งขันมักจะจบด้วยสกอร์สูง ด้วยความที่2ทีมนี้เป็นทีมใหญ่ก็จะยิงคู่แข่งเขาเยอะ แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ เวลาเจอกันเอง มักจะจบด้วยสกอร์ต่ำ7เกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันมา จบด้วยสกอร์ต่ำมากถึง6เกม เพราะอะไรครับเพราะต่างฝ่ายต่างก็ระแวดระวัง เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ธรรมดา นะเล่นเซฟเล่นระวังมาก เพราะนั้นมันก็เลยออกต่ำกันบ่อยๆชนะกันแบบก็ เต็มที่ก็ 2-0 ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน เรท2ลูกครึ่งตลอด90นาทีเพราะนั้น สำหรับเกมคู่นี้มันจึงน่าสนใจ ที่จะกดสกอร์ต่ำ และผม ลืมบอกว่า2คู่นี้นอกจากข้อมูลที่ผมกล่าวอ้างแล้วว่าทำไมถึงเลือก โคเปนเฮเกนกับมิชแลนเป็นสกอร์ต่ำ ทำไมเลือกซังเปาลีกับชาเก้เป็นสกอร์สูง เพราะ2ทีมนี้ ในเว็บไซต์ที่ผมลงทุน ก็เป็น ทีมต้นๆอย่างโคเปนเฮเกนกับมิชแลนเนี่ยก็เป็นทีมต้นๆที่คน เลือกที่จะทายสกอร์ต่ำ ส่วนซังเปาลีกับชาเก้ ก็เป็นทีมต้นๆที่คนจะเลือกทายสกอร์สูงคือเปอร์เซ็นต์การลงทุนน่ะ ก็คือ เอามาบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ก็เลยออกมาเป็นเช่นนี้นะซังเปาลีกับชาเก้สกอร์สูง โคเปนเฮเกนกับมิชแลนสกอร์ต่ำ แต่ถ้าท่านใด ชอบแบบ ลงทุนปกติ กลับไปฟัง EP 1 ถึง EP 3 ได้เลย 6 ขุนพล ตัวทีเด็ด10 ดาวรออยู่ ฝากไว้ด้วยขอบพระคุณครับ